สวัสดีครับ เราจะมาทำรูปนี้กันนะครับ รูปนี้เนี่ยเราก็ไปถ่ายรูปมานะครับ คืออย่างที่เห็นนะครับว่ามันมีแค่ 2 สีเนาะ มันเป็นสี complementary นะครับ ก็คือสีคู่สีตรงข้ามนะครับ ก็จะมีสีม่วงนะครับ แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองก็คือเป็นกรอบแว่นนะครับ วิธีการทำก็คือผมใช้ Pen Tool นะครับ ลากกรอบแว่นอย่างที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ เพื่อเลือกเป็น selection นะครับ selection คือการเลือกเฉพาะส่วนที่เราต้องการโดยใช้เครื่องมือ Pen Tool เนาะ แล้วทีนี้เนี่ยผมใช้ Hue and Saturation นะครับ ในการที่จะเปลี่ยนสีแว่นนะครับ เพิ่มสีแว่นเข้าไปให้มันเป็นสีเหลืองเนาะแล้วก็ปรับพวก luminance หรือว่า saturation hue ใน adjustment layer hue and saturation ได้เลยนะครับในนั้นว่าอยากจะได้สีเหลืองเหลืองแค่ไหนสว่างแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนภาพรวมของตัวคนหรือตัวภาพเนี่ยผมก็ใช้เป็น adjustment layer ที่เป็น level นะครับ dim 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 แสงลงนะครับทำให้ภาพมันดูไม่สว่าง หรือว่ามัน under หน่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้แว่นมันโดดเด่นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็พอทำสีเหลืองเป็น selection ของแว่นแล้วเนี่ย ก็มาเปลี่ยนสีผิวคนด้วยนะครับ ก็ใช้ Hue Sat เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็มาทำเป็นสีม่วงเนาะ แล้วทีนี้ผมก็ new layer ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ brush ดูสีนะครับ สีแว่นเนี่ย แล้วก็มาระบายบนหน้านะครับ เป็นเหมือนกับว่าเหมือนเป็นแสงตกกระทบอะนะใช่ไหมเพราะว่ามันมีแหล่งกำเนิดแสง แล้วก็มีวัตถุ มีพื้นผิว มันก็จะต้องมีการตกกระทบของแสงนะครับ ทีนี้มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องมากนะครับ แต่ว่าเป็นไอเดียไว้ว่ามันควรจะมีบ้างแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็เติมไปไว้ที่ปากกับจมูกแล้วก็โหนกแก้มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ blend if ในการที่จะ blend brush ตัวนั้นนะครับ ให้มันกลมกลืนไปกับภาพนะครับ นี่แหละ รูปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็แต่งภาพรวมเป็นอันเสร็จครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ไว้ติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นภาพอะไรสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ